ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่น้องของผมอีกแล้วนะครับนะวันนี้เราก็จะมา cast เกม Roblox กับ map ที่ท่านผู้ชมรอคอยกันหลายๆคนนะครับผมคือ Anime Rising Fighting นะถ้าผมจำชื่อ map ไม่ผิดอีกแล้วนะครับผมแล้วไม่เคยจำชื่อมันถูกนะครับตอนนี้ผมจะมารีวิวอัปเดต3แล้วกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับท่านผู้ชมนะแต่ map นี้ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้ cast แล้วนะในช่วงหลังๆนะท่านผู้ชมเพราะมันฟาร์มยากครับท่านผู้ชมยิ่งหลังๆยิ่งฟาร์มยากนะผมไม่ได้เติมด้วยไงแบบงบประมาณหมดท่านผู้ชมไปเติมแบบอื่นมาเยอะงบประมาณหมดละร่อยหรอนะครับถ้าใครเป็นผู้สนับสนุนใจดี gift game pass ให้ผมหน่อยก็ได้นะครับผมทักเฟซผมมาได้เลยนะที่ลิงก์ใต้คลิปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมนี่ลิ้นพันเลยโอ้ย dungeon เปิดพอดีเลยใช่ป่ะ dungeon หรือ raid วะเฮ้ยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันมันคืออัปเดตใหม่นั่นเองนะผู้ชมคือ dungeon นะ ก็เอาไม่ใช่ dungeon แปลว่าเป็น raid แน่เลยโอ้แปลว่าผมจำผิดเลยเนี่ย Star Demon Slayer โอ้โห เศร้าผมนึกว่ามันเป็นอันนี้นะเนี่ย เอ้ามันก็ไม่ใช่ว่ะมันคืออะไรวะท่านผู้ชมคือผมไม่เคยเห็นนะเอาจริง Server Summon Demon Slayer มันคือ Demon Slayer ไม่รู้มันน่าจะ Summon ตรง Demon Slayer น่าจะด่าน Demon Slayer นะครับสำหรับท่านผู้ชมใครที่ เขาเรียกว่าที่คอมเมนต์ว่าเราสามารถหาหิน reroll จากไหนสามารถหาจากตรงนี้ได้นะท่านผู้ชม reroll เนี่ยหรือไม่ก็ตีบอสท่านผู้ชม raid บอสแต่มันโอกาส drop ยากมากเอาจริงผมตีแทบตาย10กว่าตัวแม่ง drop ไม่กี่ตัว โอเคมันบอกก็มีอะไรที่ไม่รู้ที่ Demon Slayer ฮะเราก็ตามมันไปฮะมันบอก เอาไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยท่านผู้ชม ไม่เห็นมีอะไรเลย ที่ Demon Slayer ผมไม่เห็นจะมีอะไรเลยอูซุยก็อยู่ที่เดิมแล้วก็ต่อยอูซุยตาย มันบอกอะไรอ่ะ มันบอกว่า Raid in Demon Slayer ไหนไหนไหน raid ผมไม่มีสักอัน ผมก็งงอ่ะท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มีธุระนิดหน่อยนะ มันไม่รู้เหมือนกันนะมันบอกว่ามัน raid summon ที่ Demon Slayer ไม่เห็นมี raid สักอันเลยท่านผู้ชมมันใส่มันจะมั่วว่ะนะครับสำหรับอัปเดต3ก็จะมีระบบ dungeon นั่นเองนะท่านผู้ชมคือที่เราสามารถมาเข้าในโลกวันพีซได้แต่ผมบอกเลยว่าแม่งยากครับเอาง่ายคือยากมากเป็น map ที่เรียกว่าถ้าสายฟรีเนี่ยผมว่าเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแบบลากเลือดอ่ะผมแบบเล่นสายฟรีตอนแรกก็ชิลนะหลังๆไม่ชิลครับท่านผู้ชมเพราะ quest ของมันอ่ะแม่งบังคับไปหน่อยท่านผู้ชมสำหรับใครที่อ่าน quest ไม่ออกไอ้ที่มีถามผมนะว่า quest อะไรทำอะไรบ้างผมจะอธิบายเฉพาะ quest ใหม่แล้วกันนะเพราะ quest เก่าๆผมทำไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมแป๊บนึงผมมาตีเลยตรงนี้โอเค quest ใหม่นั่นเองนะผู้ชมก็คือระดับ easy นี้ก็คือเราต้องชนะดันทั้งหมด50ครั้งนะท่านผู้ชมผมจะบอกว่ามันเป็นเหี้ยอะไรที่ยากมากเลยท่านผู้ชม quest เนี้ยมันยากจริง เพราะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะมันคือการชนะดันหรือเปล่า เนี่ยท่านผู้ชมมีคนชนะ dungeon ไม่กี่คนเองนะเพราะมันเป็นธงอยู่ตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชม complete เนี่ยเห็นไหม complete อะไรสักอย่างน่าจะแปลว่าชนะนะถ้าผมแปลไม่ผิดนะท่านผู้ชมก็คือชนะ raid ครั้งนี้ดูคนชนะน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆนะครับแล้ว quest มันแบบมันก็ดีด้วยอ่ะของที่ drop สามารถใส่สัตว์ได้นะแต่มันแทบเป็นไปไม่ได้นะท่านผู้ชมกับ quest อีก quest หนึ่งนะครับผมคือ Max Room ก็คือไปให้ไกลที่สุดนะ นั่นท่านผู้ชมก็คือนี่นั่นเองเนี่ย25ห้องมีสูงสุดคือ100ห้องอ่ะโอ้โหผมบอกเลยว่าขี้แตกเอาจริง quest ใหม่ๆทำยากเกินผมว่าไม่ไหวว่ะนั่นเองนะท่านผู้ชมแล้วก็มีอีกอัปเดตหนึ่งนะจาก dungeon แล้วก็ quest ใหม่นั่นเองนะแล้ว dungeon เราสามารถเอาของไป craft ได้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทีละอันแล้วกันว่า craft อะไรได้บ้างนะ อันแรกของอันก็คือ coin potion คือเพิ่มโอกาส drop เหรียญคูณ2อันที่2คือ power potion ต่อยศัตรูแรงขึ้น เอ้ย power potion คือเราต่อยแล้วเราจะได้ stamina เยอะขึ้นนะท่านผู้ชม แล้วก็ damage potion ก็ลงตัวครับผม damage เพิ่มขึ้น lucky potion อันนี้ผมซื้อมา ตอนแรกผมไม่รู้ไง ผมก็เลยกดซื้อโง่นะ แล้วตอนต่อไปคือ passive อันนี้ผมยังไม่รู้ท่านผู้ชมมันคืออะไร ไม่รู้มันคือ passive reroll หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น่าจะเป็นอันนี้แหละ ก็เราสามารถมาซื้อตรงนี้ได้อีกอันนึงนะท่านผู้ชมนะ ก็มันมีแค่นี้ครับ dungeon ก็ไม่ค่อยมีอะไร อัปเดตไม่ได้หวือหวาครับผม แต่อัปเดตที่หวือหวาสำหรับอัปเดตนี้ก็คือทำให้สายฟรีเล่นง่ายขึ้นครับผม แต่มันก็ทดแทนมาด้วย dungeon ที่ผ่านโคตรยากนั่นเองนะท่านผู้ชม กับด่านใหม่ที่เราฟาร์มนานขึ้นนะครับ ผมก็เลยเหนื่อยๆหน่อย ช่วงนี้ฟาร์มแม่งโอ้โหเหนื่อยชิบหาย นี่ครับผม ไอ้นี่ก็จะเพิ่มเป็น speed up กับ kick speed นั่นเองก็ทำให้เราตีเร็วขึ้นครับผม แต่การที่ท่านผู้ชมจะตีเร็วกับผมได้ขนาดนี้เนี่ยมันอัพไปถึงเลเวล20 เลยนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นแรกๆเหนื่อยๆครับท่านผู้ชม กว่าจะอัพได้ขนาดนี้นะ แล้วก็อัปเดตต่อไปก็ผม Hollow World ก็คือด่าน ของบีเทพมรณะนั่นเองนะเป็นอัปเดตที่ 3 ของอันนี้นะ ก็ถามว่าฟาร์มยากไหมผมบอกเลยว่าเอาเรื่องนะท่านผู้ชมดูดิ เอาเรื่องเลยอะ ก็ผมจะตีตายแต่ละตัว อันนี้คือผม boost มาปล่อยฟาร์มทั้งคืนนะได้400นะท่านผู้ชม เนี่ย boost มาแล้วนะ เห็นไหม boost มาแล้วยังตีตายยากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปหาตัวรับแล้วกัน ตัวรับจะเป็นอิคิอุระนะท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวมันจะอยู่หลังบ้านนะท่านผู้ชม ลองชนหลังบ้านแถวหลังๆนี้ดู นี่ท่านผู้ชมอิคิอุระ 1N ครับผม ผมบอกแค่นี้แหละครับ มึงตีตายมึงตีไปเลยฮะ ตายยากมาก ท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้วฮะ ตัวรับ10 ปีตีตายครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็บอสตำนานของอันนี้ก็จะเป็น ผมลืมชื่อโอ้โห ระดับ10โอเลียนหยัดแม่โคตรอึด เองนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยว่าฟาร์มขี้แตกอะเอาจริง อัปเดตเนี้ย แล้วแบบมีตัวแค่3ตัว ถามจริง3ตัว โอ้โหฟาร์มอิจิโกะโอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มัน bug ปะวะ ผมว่ามัน bug ว่ะ เอ้ยท่านผู้ชมเห็นป่ะ เฮ้ยมัน bug เลือด500ผมต่อยแม่งทีละ200ไอ้เหี้ย bug ท่านผู้ชม เอาบางตัวมันก็ไม่ bug หรือมันมีคนต่อยไว้วะ หรือมันคือ bug จริงๆ bug แบบ critical อะไรสักอย่างของมันอะแต่ผมว่าน่าจะเป็น bug มากกว่าใครจะมาต่อยให้เรื่องมัน balance ขนาดเนี้ย แล้วก็อีกอัปเดตหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือเพิ่ม max level ของตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะให้ถึงเลเวล300ก็จะทำให้สายฟรีฟาร์มง่ายขึ้นมานิดนึงนะ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันฟาร์มยากอยู่แต่มัน drop เลือดของพวกตัวเก่งๆลงมามากนะท่านผู้ชมแต่ก่อนมันเลือดมันเยอะกว่านี้โหดกว่านี้เยอะแล้วเองนะแต่มัน drop เลือดมาผมก็ถือว่าโอเคเลยนะท่านผู้ชมสำหรับอัปเดตนี้ก็ แต่ผมก็คงจะแบบอัดคลิปนานขึ้นนะท่านผู้ชมเพราะด่านหลังๆก่อนเราจะได้ตัวมารีวิวอ่ะมันยากเหมือนกันนะก่อนจะฟาร์มโหดนะท่านผู้ชมเราไม่ได้สายเติมด้วยอีกอย่างหนึ่งสายเติมอ่ะหาตัวนี้ง่ายมากเลยเนี่ย relic อะท่านผู้ชมแบบแต่ผมแบบไม่ได้เติมไงผมก็ไม่มี relic มาให้รีวิวนะ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนผมขอไม่อะไรขออะไรเยอะผม fast click กับไอ้นี่พอนะท่านผู้ชมเพชร equip นะผมอยากได้ fast click สุดแล้วตอนจริงหรือไม่ก็ power ก็ได้เนี่ย คูณ2นะท่านผู้ชมมันจะทำให้ผมแบบฟาร์มง่ายขึ้นแล้วก็ไปเดี๋ยวผมจะเติมไอ้พวกนี้เองที่หลังก็คือพวก lucky นะเดี๋ยวผมจะเติมเองนะแบบเอามารีวิวนะโอ้โหช่วงนี้งบประมาณหมดท่านผู้ชม ยากจริง นะงบประมาณหมด เติมไป map เติม map ไอ้ warrior ไว้เยอะท่านผู้ชมเกือบ10,000 Robux อะเติมไว้เยอะจัดอะ <laughs> มันก็เลยแบบไม่เหลืองบประมาณมาทำ map นี้นะท่านผู้ชม ตีตายนานมากเลยนะท่านผู้ชม นานนานผมแบบ drop แค่นี่อย่างเดียวอะอะไรนะผมลืมชื่ออูซุย ผม drop มาแค่3ตัวฟาร์มนานเหมือนกันนะท่านผู้ชมมันตีตายยากอะดูดิ เนี่ยมันมี max level มีรูมี raid อะไรพวกนี้แล้วครับแล้วก็ new code ใหม่อันนี้ผม secret code ก็มีนะท่านผู้ชมผมก็ยังหาไม่เจอนะ เขาก็จะให้เป็น secret ผมยังหาไม่เจอต้องไปดูฝรั่งนะท่านผู้ชมผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะผมดูแค่ว่าเขาเอารีวิวว่าเขาอัปเดตมีระบบอัปเดตอะไรใหม่มาบ้างนะท่านผู้ชมนะที่จริงอัปเดตมันก็มีแค่นี้ท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวผมจะพยายามต่อยได้5ตัวแล้วเอาไปทำ shiny แล้วไป reroll กันดีกว่าผมอยากได้ buff ประมาณเพิ่ม energy อ่ะมันจะทำให้ผมเล่นง่ายขึ้น เยอะเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ต้องมาฟาร์มไอเลเวลพวกนี้อีกนี่ขนาดผมใส่ตัว lucky ของ lucky ลุงมา1อันนะเนี่ย มันยังได้ยากเลยท่านผู้ชมคิดดูว่าแบบเนี้ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช่สายเติมก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะท่านผู้ชมแต่เขาก็ยังดีฮะที่อัพ speed click มาให้เรา ใช่ไหมเราคงเหนื่อยแต่ถ้าสายเติมเนี่ยผมว่าแป๊บเดียว speed จบเลยแต่ช่วงนี้งบประมาณหมดเศร้าฮะ โอเคได้5ตัวแล้ว โอเคแล้วผมไปผสมตัวก่อน อูซุยมันชื่ออูซุยไม่ใช่อูซุยดิมันชื่ออะไรวะผมลืมชื่อว่ะ ผมเสือกเรียกแม่งอูซุย หรือเปล่า ผมจะเรียกแม่งไอแว่นแล้วกันแล้วกด craft มา แหลกๆหน่อยนะท่านผู้ชมโอเคโอเคโอ้ยทำไมมาโลกนี้แล้วมันแหลกๆจังเลย แต่ผมก็จะไปสุ่ม buff ผมอยากได้ buff เพิ่ม stamina ไม่ก็ damage อะเอาจริงโชคไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เพราะโชคไม่เคยเข้าข้างผมอยู่แล้ว ไหนวะเอาอะไรก็ได้นะผู้ชมที่มันไม่ใช่ debuff อะผมโอเคหมดแล้ว อ๋อเจอแล้ว สุ่มฮะ โอ้โหเนี่ย debuff ลดคอยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย โอเค damage 1ผมก็เอาเพราะผมจะมารีเอ้ยแป๊บนึงท่านผู้ชมค้าง มัน lag ๆหน่อยเซิร์ฟนี้ไม่รู้ใครมาทำหาอะไร ผมจะ reroll ซุดของผมนะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วซุดกูก็ใช้ไม่ได้สิอย่างเงี้ย โอ้จบแล้วท่านผู้ชมไอ้เหี้ยซุดเน่าซุดเน่าจริง โอ้โหเนี่ย bug ท่านผู้ชมติด bug แล้วปกติผมเล่นจะไม่เป็นนะ ไอ้ bug อย่างเงี้ยแล้วผมจะไปไหนไม่ได้นะท่านผู้ชมโอ้ก็จบ part นี้เลยแล้วกันท่านผู้ชมเพราะเราเล่นอะไรไม่ได้แล้วผมก็ต้องออกเข้า map ใหม่นะก็อัปเดตมีแค่นี้ท่านผู้ชมโค้ดผมเดี๋ยวผมไปหามาให้แล้วกันใน EP หน้านะแต่อาจจะลงนานหน่อยนะเพราะใช้เวลาฟาร์มนานมากเลยนะแต่ถ้าใครอยาก gift game pass ก็ติดตามสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะติดต่อ เฟซบุ๊ค มาได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยนะเจอกัน part หน้าครับ bye จ้า